สวัสดีครับ วันนี้ Top to be นะครับ จะพามาชมเบื้องหลังครับ วันนี้มีโปรเจกต์ถ่ายน้องฟ้า ซึ่งเป็นเสื้อแข่งใหม่ของสโมสรตะกร้อราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นชุดของ Academy ชุดใหญ่ ซึ่งวันนี้จะทำโฆษณาประมาณ 30 วิ นะครับ วิธีการทำสื่อต่างๆ หรือการจัดไฟอะไรเงี้ย ผมดูจากใน YouTube ทั้งหมดนะครับ ซึ่งนั่นนะไฟ key light มี 1 ตัว แล้วก็ไฟเอฟเฟกต์ ราคาตัวเล็กๆ แต่ราคาไม่น่ารักนะครับ ของ PowerTube ก็จะมาเสริมและพัฒนาให้วิดีโอมันออกมาดูดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เรียนรู้จาก YouTube ล้วนๆนะครับ ก็ จะมาพามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำว่ามันทำยังไงบ้าง เพื่อแบบ ทำให้มันแบบดูดีนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับ ก็จริงๆถ่ายทำไปแล้วนะครับ ถ่ายทำไปแล้วแต่ ไปดูแล้วแบบรายละเอียดบางอย่าง แป๊บหนึ่งเนี่ย รายละเอียดบางอย่างมันยังแบบ ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ซึ่งแบบอย่างนี้เสื้อมันจะเลอะไปอย่างเงี้ย คือเทคนิคของผม ก็คือผมจะเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดู ก็จะเขียนไว้ว่าวันนี้ จะถ่ายประมาณไหนบ้าง ซึ่งพอมาถึงปุ๊บมันจะใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะทำให้เราตัดต่อง่ายขึ้นในเทคนิคของผมนะครับ ก็คือไปหาเพลงมาก่อน ซึ่งเพลงที่ผมใช้ก็จะเป็นเพลงประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเพราะทำไมต้องหาเพลงก่อน เพราะว่าบางทีมันจะเป็นจังหวะที่แบบ ทึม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 เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยให้เป็นวิดีโอมันเปลี่ยนไปพร้อมกับเพลง เพื่อมันทำให้วิดีโอแบบดูแบบ ดูดีมากขึ้นอ่ะ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องหลังเดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันเท่อย่างที่ผมจะคิดไว้ไหมเดี๋ยวรอดูเลยครับ โอเค ครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกจะถ่ายฉากแรกก่อนนะครับ ฟ้า3 2เอาไหม โอเค เท่มาก ครับก็เสร็จแล้วนะครับฉากแรก ซึ่งวันนี้นางแบบของเราอารมณ์ไม่ได้ก็เลยต้องถ่ายหลายเทคหน่อย ต่อไปก็จะเป็นฉากที่2นะครับ เราก็จะเน้นประมาณสปอนเซอร์ชื่อแล้วก็เสื้อรายละเอียดของเสื้อนะครับ เพื่อจะทำให้คนดูเนี่ยที่เขาอยากจะตัดสินใจที่จะซื้อเนี่ยได้เห็นรายละเอียดของเสื้อว่ามันมีอะไรบ้าง และเขาซื้อไปแล้วเขาจะได้ลายประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาถ่ายเน้นให้มันชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนต่อไปว่าผมจะทำอะไรครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวพี่จะถ่ายแข่งก่อน1 2 3
เอาใหม่เอาใหม่เอายัง
เอาดิ
เอาดิ
ครับวันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับ การถ่ายโฆษณาของเสื้อสโมสรนะครับ ก็ใครมีเทคนิคดีๆเพิ่มเติมก็แนะนำผมมาบ้างนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นการเรียนรู้จาก YouTube ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะ on air ในอาทิตย์หน้าในเพจสโมสรตะกร้อราชบุรีครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเพจสโมสรตะกร้อราชบุรีแล้วก็ Top to be ครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะ นำเบื้องหลังแบบนี้มาให้ดูอีกครับครับผมเดี๋ยวคลิปที่ได้ในวันนี้เดี๋ยวก็จะไปตัดต่อนะครับ ก็คืนนี้ก็น่าจะเสร็จครับ เพราะว่ามันไม่นานมากโอเค ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ